ผู้ชมนะครับที่ติดตามอยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้นะครับต้อนรับอากาศเย็นนะครับ อากาศหนาวของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับที่มีลมแรงอย่างนี้นะครับ อากาศเริ่มหนาวนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 31 องศา ซึ่งตอนเช้าเองอุณหภูมิอยู่ประมาณ 22-23 องศานะครับ แล้วก็พยากรณ์อากาศนะครับ วันนี้ 29 30 นะครับ 31 นะครับ จะมีฝนตกด้วยนะครับ อีก 2 วันมีฝนตกนะครับ ก็นะครับ ตอนนี้ก็ลมแรงมาแล้วนะครับ สำหรับท่านที่นะครับ เตรียมรถที่จะออกทริปนะครับ เดินทางนะครับ เที่ยวป่านะครับ เดินทางท่องเที่ยวในหน้าหนาวนี้นะครับ ก็ เตรียมพร้อมได้นะครับ ถือว่าน่าจะหมดฝนแล้วนะครับ หลังจากที่น้ำท่วมใหญ่ที่อุบลราชธานีนะครับ ในรอบ 42 ปีนะครับ ตั้งแต่ปี 2545 เป็นต้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเองก็ถือว่านะครับ นักเที่ยวนักเดินทาง ผู้ที่ชอบกิจกรรมนะครับ outdoor นะครับ กิจกรรมแคมปิ้งนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วที่มีโอกาสได้เที่ยวลมหนาวเข้ามาแล้วนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอรถอะไรนะครับ มันจะเกี่ยวกับ กิจกรรมที่เราชอบไปเที่ยวเลยนะครับ คือข้างหลังผมเองนะฮะนี่คือ VX80 ต้องบอกว่าวันนี้เป็น VX80 Day ก็ได้นะครับ เพราะเรามีรถอยู่ข้างหลังอยู่ 3 คัน 3 ลำเลยนะครับ วันนี้เตรียมความพร้อมมาให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่เป็นแฟนคลับของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ ต้องบอกว่า มงคลคาร์เซ็นเตอร์นอกเหนือ ที่จะขายรถยนต์ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตลาดรถเก๋งรถกระบะแล้วนะครับ อีกรถหนึ่งนะครับที่เรานะครับ ที่เราขายนะครับที่เราขาย เป็นหลักด้วย อาจจะเพราะว่าความชอบส่วนตัวด้วยชอบส่วนบุคคลด้วยนะครับ เพราะรถออฟโรดนะครับหรือรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เป็นรถที่ผมเองนะครับ แล้วก็ทางบริษัทเรานี่ขายมายาวนานต่อเนื่องนะครับ วันนี้ VX80 Day ต้องบอกว่าเป็นรถที่ตอนนี้บอกว่า VX80 เป็นรถคลาสสิกไปแล้วนะครับ วันนี้เรามานำเสนอท่านผู้ชมอยู่ทั้งหมดอยู่ 3 คันนะครับจะเป็นเครื่องเบนซินก็มีดีเซลก็มี แต่บอกว่าพวก ที่เราเตรียมมานะครับรถที่เราเตรียมมาทั้ง 3 คันนี้ต้องบอกว่าสุดจริง ๆนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น option ต่างๆนะครับ หรือว่าการเตรียมความพร้อมของรถเนี่ยต้องบอกว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับ เรามี VX 100 VX 200 ด้วยนะครับ แต่วันนี้เราจะนำเสนอ VX 80 3 คันครับ 3 คันที่พาไปชมมีอะไรบ้าง มาดูที่คันแรกเลยครับอ่ะขออนุญาตพาดูคันแรกเลยนะครับ ถ้าท่านใดสงสัยนะครับ สอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสอบถามได้เลยนะครับ คันแรกเลยนะครับ VX 80 คันนี้นะครับ ถามว่ามีดีที่ตรงไหน ผมบอกแล้วว่าคันนี้นะครับมีดีที่นะครับเป็น VX 80 นะครับที่เป็นตัวที่ option เต็ม option เต็มมีอะไรบ้างนะครับ option เต็มมี winch ไฟฟ้าครับ วินไฟฟ้าตัวนี้นี่ผมบอกกันเลยว่านะครับสำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปนะครับ สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแน่นอนนะครับ ผมเห็นหลายท่านบอกว่าวินไฟฟ้าตัวนี้ไม่แรงนะครับ แต่ผมเคยไปออกทริปแล้วนะครับปรากฏว่ารถติดหล่มวินไฟฟ้าตัวนี้ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเองนะฮะเป็นอุปกรณ์นะครับ เป็นอาวุธ ติดประจำกายเลยต้องว่าได้ เป็นอาวุธประจำกายของ VX80 รุ่นนี้นะครับที่เป็นวินไฟฟ้าจากโรงงานของไอซินนะครับใช้งานได้ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยไอ้นี่ไม่ใช่หล่ออย่างเดียวนะครับ เป็นอาวุธเวลาเราจะช่วยเหลือตัวเองเวลาเข้าป่าแล้วติดหลมนะนี่มีวินไฟฟ้านะครับ มีอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวต้องตามมานะครับ จริงๆเนี่ยปกติรถกลุ่มนี้นะครับเป็นรถที่ออกทริปอยู่แล้วนะครับ เสาอากาศด้านหน้าเนี่ยนะก็มีฐานเรียบร้อยนะครับ เพียงแค่ท่านเอาเสามาใส่ปุ๊บก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ นอกเหนือจากนะครับมีวินไฟฟ้าแล้วนะครับ มาทางนี้ก็จะเห็นว่ายางนะครับเขาใส่ล้อแม็กนะ W Walk มาแล้วนะครับ อะไรนะครับ นะครับโปรดิวเซอร์บอกว่าให้พูดช้าๆนิดนึงนะครับโอเคนะครับขอบพระคุณมินนี่น้อยมากนะยางต้องบอกว่ายางนะครับ BF Goodrich นี่พร้อมใช้งานเลยนะครับยางปีไหนขอดูปีด้วยนะครับเนี่ยดูปีด้วยนะครับสัปดาห์ที่ 11 ปี 18 เพราะฉะนั้นแล้วยางปี 18 ยางปีเดียว ถือว่าใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ช่วงล่างเป็นสปริงของไอรอนแมนแน่นอนสีเหลืองอย่างนี้นะครับ ยก 2 นิ้วนะครับคันนี้นะครับหุ้มมา BF Goodrich นะครับยางเบอร์ 2 85 75 ยก 2 นิ้วกำลังสวยเลยนะครับสามารถใช้งานจริงได้นะครับไม่ต้องทดเฟืองท้ายนะครับเพราะว่าเฟืองขนาดนี้กำลังพอดีลงตัวกับตัวนี้นะครับ ลงตัวกับรถVX80 นี้ใช้ได้เลยสิ่งที่เพิ่มตามเข้ามาอีกนะครับต้องถ่ายภายใน ให้ ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเบาะหนังแท้ภายในนะครับถือว่าสวยนะครับมีเก็บมาบ้างเป็นบางชิ้นนะครับแต่โดยรวมนี่ถือว่าเบาะสวยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับมีหุ้มมาบ้างตรงอย่างเช่นตรงนี้นะครับ คอนโซลกลางนี่หุ้มมาใหม่นะครับแต่ว่าตัวเบาะหรือว่าตัวส่วนอื่นเนี่ยยังเป็นของเดิมอยู่มีหุ้มคอนโซลแล้วก็พวงมาลัยมานะครับตัวนี้นะครับ เบาะภายในสวยนะครับ มีจอนะครับมีจอมีกล้องถอยเพราะว่ารถคันใหญ่ๆเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่า จากคันสูงเวลาเราถอยเราจะมองเห็นไม่เห็นสุนัขมองเห็นคนข้างหลังมองไม่เห็นมอเตอร์ไซค์ นะครับเสียงเบาใช่ไหมครับโอเคถ้าเสียงเบาเดี๋ยวจะขยับไมค์มาใกล้ๆนิดนึงนะครับ จะมีจอนะครับจะมีจอมาพร้อมมีกล้องถอยมาด้วยนะครับเพราะว่ารถพวกนี้นะครับถ้าเผื่อว่านะครับ รถสูงเวลาเราถอยเราจะมองไม่เห็นมอเตอร์ไซค์เราจะมองไม่เห็นเด็กที่อยู่ข้างหลังหรือมองไม่เห็นหมานะครับเพราะฉะนั้นเองนี่กล้องถอยเลยมีความจำเป็นทุกคันก็จะมีจอนะครับเป็นจอยี่ห้อไพโอเนียมาให้นะครับ รถคันนี้นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่มีนะครับที่เป็นอาวุธเด็ดเลยนะครับ โต้งน่าจะไปดูฝั่งทางโน้นถึงจะเห็นนะครับเป็นตัว diff lock นะครับต้องบอกว่า diff lock เนี่ยเป็นอาวุธเด็ดนะครับซึ่งต้องบอกว่าโตโยต้านะครับเขาทำ diff lock มาตั้งแต่ปี 1996 1997 คือคันนี้นะฮะเขาทำ diff lock มาแล้วนะครับตัวนี้ตรง diff lock นะครับ diff lock ไฟฟ้านะครับหน้าหลังนะครับ รุ่นหลังๆเนี่ยรีโวก็มี diff lock นะครับแต่รุ่นนี้เขาทำ diff lock มาให้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเองเรื่องการลุยโคลนนะลุยทุรกันดารนี่ต้องบอกว่าเขา พร้อมมาตั้งแต่ปี 40 แล้ว 22 ปีมาแล้วที่โตโยต้าทำมาเพราะฉะนั้นรีโวที่ทำทุกวันนี้นะเทคโนโลยีจากพวกนี้นะครับเพิ่งนำเข้ามานะครับ จอไพโอเนียกล้องถอยนะครับตู้เย็นนะครับทุกอย่างใช้ได้ครบหมดนะครับข้างบนมีเครื่องฟอกอากาศมีซันรูฟทุกอย่างใช้ได้สมบูรณ์นะครับนี่คือคันแรกที่อยากนำเสนอนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 270,000 นะครับ 210,000 นะครับคันนี้นะครับ 210,000 นะครับเบาะข้างหลังครบนะครับเดี๋ยวพา โอ้แจ็คไม่แน่นใช่ไหม ได้ยินไหมครับขออนุญาต ทดสอบนิดนึงนะครับสัญญาณชัดเจนไหมครับ เสียงไม่ดังคากๆว่าท่านโอ้ขอบพระคุณประธานเดียนะประธานกลุ่มฟอร์ดคลับนะประธานเดียอาจจะ ลองเปลี่ยนไหมเนี่ยเอาจาก แลนด์ครูเซอร์สักคันนะครับเพราะประธานเดียมีอันผาด1คันนะครับมีฟอร์ดเรนเจอร์ด้วยนะครับเพราะท่านเป็นประธานชมรมฟอร์ดอยู่นะครับเผื่ออยากได้80สักคันนะครับเผื่อไปออกทริปประธานเดียนะครับเต็นท์ roof rack ใส่บนหลังคานะครับใส่เต็นท์บนหลังคานะครับนอนเนี่ยลมพัดเย็นสบายนะครับประธานเดียนะครับ และที่นี่เราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายไอรอนแมนที่อุบลราชธานีด้วยนะครับเบาะนะครับ3แถวครบนะครับ เพราะฉะนั้นเองนะครับคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่พร้อมเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็น ชุดยก2นิ้วนะครับยาง BF Goodrich นะครับ แอร์ ไม่ใช่แอร์เสีย diff lock หน้าหลัง winch ไฟฟ้าครบนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะเบาะเขามีตำหนิบ้างนิดหน่อยที่เห็นตรงนี้นะครับ กุญแจนะครับทำเป็นกุญแจรุ่นใหม่ที่เป็นแบบดอกเหมือนรีโวแล้วเพื่อสะดวกต่อการใช้งานนะครับเรื่อง อีกตัวหนึ่งที่ลืมบอกไปนะครับคันนี้นะครับติดแก๊ส LPG หัวฉีดมานะครับยี่ห้อ AG โทษทีนะครับ เดี๋ยวพาเปิดห้องเครื่องดูนะครับ ทีมงานนะครับทีมงานออยโปรดักชั่นนะครับเดี๋ยวพาเปิดดูโช้คยังใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับไม่ทำให้ขายหน้านะครับโช้คค้ำฝากระโปรงยังใช้ได้ดีนะครับหม้อน้ำ ยังเป็นหม้อน้ำพลาสติกอยู่นะครับแสดงว่านะฮะตัวนี้สภาพค่อนข้างจะยังสมบูรณ์แต่หม้อน้ำน่าจะเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะครับ เป็นแก๊สหัวฉีดมานะครับพร้อมใช้งานนะครับรถคันนี้พร้อมลุยออกทริปได้เลยนะครับเมื่อสักครู่ รีโมทมันจะดังนะครับราคาคันนี้อยู่ที่นะครับ แก๊สหัวฉีดนะครับอยู่ที่ 599,000 นะครับเพราะฉะนั้นเองคันนี้บอกกันว่าไม่ต้องเผื่อ ไปซ่อมช่วงล่างไม่ต้องเผื่อไปใส่ชุดยก ไม่ต้องเผื่อไปซ่อมเกียร์นะครับรายการซ่อมมีบิลให้พร้อมนะครับรายการซ่อมว่าซ่อม service อะไรมาบ้างคันนี้มีอยู่ครบเลยนะครับต้องบอกว่าคันนี้พร้อมที่ใช้งานเลยนะ ตำหนินิดนึงนะบอกตำหนิให้ด้วยเดี๋ยวท่านผู้ชมบอกว่าทำไมบอกว่ารถสวยอย่างเดียวมีตำหนิไหมรถอายุตั้ง22 ปีนะครับมีตำหนิที่ตรงไหนบ้างนะครับบอกอย่างแรกเลยหนึ่งสีกันชนนี้ทำมาใหม่นะครับมาเก็บที่นี่เองนะก็มีรอยขูดขีดบ้างนะครับกันชนก็ตามสภาพนะแต่ชนหนักไม่มีนะครับ อย่างที่สองนะครับคานหน้านะครับทำสีมานะครับอาจจะมี จิ้มหน้ามาหน่อยนึงนะครับแต่โดยรวมนะครับโครงสร้างพวกแผงแอร์หม้อน้ำนะครับยังสภาพสวยดีนะครับแต่คานหน้าทำสีมานะครับอาจจะโดนเนี่ยแบตเตอรี่น้ำกรดนี่นะครับแต่ว่าโครงสร้างฝากระโปรงทุกอย่างก็ยังสวยฝากระโปรงยังฝากระโปรงแท้ของโตโยต้าอยู่เพราะฉะนั้นเองนะครับหลักๆเองโครงสร้างหลักนี้สวยสมบูรณ์นะครับ ถ้าใช้อัตรากินน้ำมันโอเคขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากครับที่สอบถามมานะครับ เครื่องเท่าไหร่เครื่องไรครับโอเคเครื่องคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเบนซิน 4,500 ซีซีนะครับ6 สูบแถวเรียงนะครับเครื่อง 4,500 ซีซีนะครับ 4,776 ซีซีนะครับ เครื่อง 1 FZ นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว หลังแล้วพูดง่ายๆนะครับเอาป้ายขึ้นได้ครับบอย นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 24 วาล์วแล้วนะครับถามว่าอัตรากินน้ำมันเท่าไหร่นะครับตัวนี้ถ้าเป็นใช้เบนซินนะครับอยู่ประมาณ6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ6 กิโลเมตรต่อลิตรถ้าใช้เป็นแก๊สทีนี้คันนี้มีแก๊สหัวฉีดแล้วผมตีง่ายๆเลยว่า2ประหยัดไปอีกครึ่งหนึ่งจริงมันอาจจะมากกว่าครึ่งหนึ่งก็ได้แต่ผมให้แค่ครึ่งเดียวก็พอถ้าครึ่งเดียวก็อยู่ประมาณ12 กิโลเมตรต่อลิตร12 กิโลเมตรต่อลิตรก็เท่ากับ Fortuner เครื่องดีเซล นะครับเพราะ Fortuner เบนซินเครื่องยนต์ 2TR 2007 ก็กินน้ำมันอยู่ประมาณ7 กิโลเมตรต่อลิตรไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ12 กิโลนี่ Fortuner นี่บางที Fortuner ยังไม่ถึงนะครับ Fortuner บางทียังอยู่10 กิโลเองแต่ผมเคลมให้โอเคขับประหยัดประหยัดเอาวิ่งความเร็วไม่เกิน110 กิโลเมตรอีกผมให้12 กิโลก็เท่ากับ VX 80 ติดแก๊สเท่ากับ Fortuner ดีเซลเทียบง่ายๆนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับธนาคารออมสินนะครับบริการถึงที่เลยนะครับนี่คืออัตราการกินน้ำมันนะครับคันขวามือมี snorkel เท่าไหร่คันไหน snorkel โอ้พุ่นเพิ่นว่างลัดข้ามไปพุ่นแล้วตัวเนี้ยเดี๋ยวไปทีละขั้นครับพี่น้องครับคุณปีชาไปทีละขั้นครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทีละขั้น snorkel มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ ถ้าอยากได้ snorkel นะใส่ให้ได้ทุกคันนะครับ snorkel Iron Man แบรนด์จากออสเตรเลียนะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอยากได้ตัวไหนบอกว่า อยากได้ตัวนี้นะครับอยากได้ snorkel ตัวนี้อยากได้อุปกรณ์ตกแต่งช่วงล่างตัวนี้บอกกันเลย เพราะต้องบอกว่า VX80 นี่เท่าที่ผมเห็นเขาใช้กันนะครับ โช้คที่เขานิยมใช้มากที่สุดนะครับ คือยก 2 นิ้ว Iron Man Foam Cell นะครับ คันนี้เป็นโช้คอะไรเมื่อสักครู่ลืมบอกเขาฮะไม่ใช่ อันนี้เป็นโช้คเดี๋ยวนะขออนุญาตดูก่อน อ๋อ เออใช่ใช่จริงด้วย โอเค คันนี้เป็นโช้ค Iron Man นะครับ Foam Cell นะครับ กระบอกสีขาว สปริงยก 2 นิ้วนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าหนึบแน่นเกาะถนนเป็นอย่างดี Iron Man ข้อดีอีกอันนึงของ Iron Man คือรับประกัน 3 ปีนะครับ 60,000 กิโลเมตรใช่ไหมโต้งนะครับ ถ้ามีปัญหามาถอดเคลมที่ผมได้เลย เพราะว่าผมเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้วนะครับ กับคุณสามารถกับพี่สุชาติเนี่ยถือว่านะครับเขาดูแล take care เป็นอย่างดีเลยสำหรับแบรนด์ Iron Man นะครับ ต้องบอกว่าสบายใจได้ถ้าใช้โช้คแบรนด์นี้นะครับ แล้วไม่ใช่มีเฉพาะที่อุบลนะครับ มีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับสำหรับ Iron Man นะครับ VX80 HD นะครับ 24 วาล์วมีไหมนี่แหละฮะคุณนพพรจันกระจ่าง ผมก็เลยจะพาไปดูนี่แหละนะครับ คันต่อไปครับ คันต่อไปเลยนะครับ คันนี้นะครับ มาขออนุญาตเปิดฝากระโปรงเลยแล้วกันนะครับ คันนี้เลยนะครับ คันนี้อย่างแรกเลยโช้คยังอยู่นี่เกือบไข่หนาตัวนี้นะครับ โช้คไม่แพงนะครับ บางท่าน เวลาจะซื้อนะครับ ซื้อของตกแต่งโช้คเองเนี่ยนะครับ จริงๆเนี่ยผมมีเจ้าหนึ่งซื้ออยู่ 1,600 บาทนะครับ แต่ตอนนี้มีอีกเจ้าหนึ่งลืมเบอร์โทรแล้วเจ้านั้นนะครับ ถ้าท่านขายใครขายโช้คตัวนี้นะฮะก็ติดต่อผมมาหน่อยนะครับ ผมจะซื้อโช้คมันมีหลายคันนะครับ ไม่จะเป็น VX 100 สีขาวอยู่ข้างหลังอีกคันหนึ่งนะครับ โช้คผมซื้อ 1,600 บาท แต่ว่ามีอีกเจ้าหนึ่งนะครับที่ซื้ออะไรรถจี๊ปแรงเลอร์เขาบอก 2,200 แม่2,200 ก็เอามาต่างกัน 600 นิดเดียวนะครับ โช้คฝากระโปรงแต่ตัวนี้ใช้ได้ คันนี้นะครับหม้อน้ำกับพลาสติกเหมือนกันนะครับ เพราะนั่นเองนะครับ สวยนะครับหม้อน้ำก็ดูดีคานหน้าเดิมคานหน้าคันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ทำสีนะครับคานหน้าไม่ทำสี แก๊สเป็นแก๊สระบบดูดนะครับต้องดูหม้อต้มดูท่อนะตัวนี้เป็นแก๊สดูดไม่ใช่แก๊สหัวฉีดนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์นะครับ double overhead camshaft 24 วาล์วเหมือนกัน เพราะคันนี้ก็ปี 97 เหมือนกัน แต่คันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะจดทะเบียนปี 2000 นะครับ อาวุธลับก็จะมี diff ไม่ใช่ winch ไฟฟ้านะครับ winch ไฟฟ้าติดรถจากโตโยต้าเหมือนกันนะครับ นี่คือ winch ไฟฟ้านะครับ โหลดสูงสุด 3,000 กิโลพูดง่ายๆเขาก็ 3 ตันนะพูดง่ายๆนะครับ3 ตันก็สามารถดึงได้นะครับลดน้ำหนักพวกนี้ก็ประมาณ 2,000 กว่าตันนะครับ เวลาติดลมมามันก็ไม่แค่ 3 ตันนะครับ เวลามันโดนโคลนโดนอะไรโดดบางทีมันก็เหมือนว่ามันแรงไม่ค่อยพอ แต่ก็สามารถเป็นอาวุธในการป้องกันตัวหรือช่วยตัวเองได้เวลาเราออกทริปนะครับ คันนี้ก็เหมือนกันครับ ยาง BF Goodrich เหมือนกันนะครับ แล้วก็โช้คนะครับ ตัวนี้เป็นโช้ค ARB นะครับ ARB เป็น Oman Emu กระบอกสีเหลือง ยก 2 นิ้วเหมือนกันนะครับ น่าจะเกิน 2 นิ้ว เพราะตัวนี้รองสปริงอยู่ประมาณ นิ้วครึ่งนะครับ น่าจะยกอยู่ประมาณ 3 นิ้วนะครับ ยาง BF Goodrich เหมือนกัน ยางปีไหนปี 16 สัปดาห์ที่ 37 นะครับ ปลายปี 37 ก็ ปลายปี 16 สัปดาห์ที่ 37 นะครับ ก็ กี่ปีอะ3 ปี ยาง3 ปี 2 ปีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับบันไดเป็นกระบอกด้วยนะครับ2คันเหมือนกันนะครับบันไดมี เป็นกระบอกด้านข้างนี่แข็งแรงเพิ่มความแข็งแรงนะครับในการลุยมากขึ้นโต้งมาทางนี้ครับ คันนี้ก็เหมือนกันนะครับ รถคันนี้ก็ภายในเบาะก็ดีนะมีตัวนี้นะฮะสวิตช์ปรับเบาะเดี๋ยวกำลังสั่งอยู่ของยังไม่มา ภายในมีแอร์นะครับแผง คอนโซลกับพวงมาลัยหุ้มมาใหม่เหมือนกันนะครับ ดูเลขไมล์นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 300,000 เท่าไหร่ต้องคันนี้ 300,000 307,000 นะครับเบาะหนังแท้ข้างหลังนะครับ diff lock เหมือนกันใช่ไหมคันนั้นมี diff lock เหมือนกันไหม diff lock ไฟฟ้าหน้าหลังเหมือนกันนะครับสำหรับ option คันนี้นะครับต้องบอกว่านะครับถ้านะครับในงบไม่สูงนะครับ VX80 เครื่องยนต์ดีเซลนี่2คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนเอ้ย แก้ไขเครื่องยนต์เบนซินโอ้ยเนาะ เครื่องยนต์เบนซิน2คันปี 97 นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเบาะข้างหลังนะครับ หนังแท้ครบสมบูรณ์หมดนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยพร้อมออกทริปพร้อมเดินทางสำหรับครอบครัวที่7ที่นั่งนี้ได้สบายๆนะครับ นี่คือ VX80 เบนซินนะครับ คันที่2คันนี้นะครับเมื่อสักครู่ 599,000คันนี้ถูกกว่า 40,000 ที่ถูกกว่า 40,000 นะครับเพราะว่าไม่ใช่เครื่องไม่ใช่แก๊สหัวฉีดเป็นแก๊สระบบดูดนะครับแล้วก็ไมล์มากกว่าไมล์ 300,000 กิโลนะครับเพราะฉะนั้นเองราคาคันนี้ขายอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับสำหรับคันที่2นะครับ คันขวามือมี snorkel ถึงแล้วครับคุณปรีชาเพลินจอดเคนนะครับ ไปทางโน้นโอเค เครื่อง 1 HD 24 วาล์วแน่นอนครับคันนี้นะครับ สองคันนี้ราคาไม่เท่ากันนะครับ คุณอัศวินถามราคาเท่ากันไม่เท่ากันนะครับคันนี้ผมใช้เองนะ คันนี้ยังไม่ได้ล้างเครื่องเลยนะครับต้องบอกว่าคันนี้ ช่วยภารกิจน้ำท่วมนะครับพาพี่น้องไปช่วยแจกของอะไรจาก ที่ผ่านมาทั้งเดือนนะครับใช้คันนี้นะครับเป็นรถหลักในการ ไปหาพี่น้อง 24 วาล์วนะครับ24 วาล์วแน่นอนนะครับคันนี้นะครับดูเพจด้วยนะโต้ง 1 HD นะครับ 4,163 cc นะครับสำหรับเครื่อง 4,163 หรือ 4,200 นี่เองนะครับ 24 วาล์วนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ามีการแต่งปั๊มมาหน่อยนี่แรงกระฉูดเลยนะครับเป็นรถของพี่พยนต์นะอยู่ในกลุ่ม 22 นนะครับเปิดให้ผมเอามาดูแลต่อนะครับก็เปลี่ยนเอา VX 200 กับผมไปนะครับคันนี้แต่งมาเพิ่มแต่งอะไรมาเพิ่มบ้างนะครับตอนนี้แต่งมาเยอะพอสมควรนะครับอย่างแรกก็เลยคือเนี่ยวินไฟฟ้านะครับตัวนี้ 12,000 ปอนด์นะครับเป็นวินวอนนะครับวินวอน 12,000 ปอนด์นะครับ ตัวนี้มีพัดลมระบายความร้อนด้วยนะครับไม่ให้มันตัดนะครับเวลาเปิดปุ๊บจะมีเสียงพัดลมนะครับ fan cooled motor นะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง 5,440 กิโลกรัมนะครับเมื่อกี้ที่ผมพูดให้ฟังว่า 3,000 กิโลเนี่ย3ตันนะฮะก็บอกว่ามันแรงแล้วก็บอกว่าบางทีรถมันติดลมน้ำหนักรถ 2,200 กิโลบวกของที่ใส่เข้าไปบวกคนที่อยู่ในรถ ก็ตัวรถมันก็จะ3ตันอยู่แล้วทีเนี้ยไปติดลมลงไปอีกหัวเข่าทีเนี้ยมันไม่ใช่3ตันดิพี่น้องมันก็จะเป็น4ตันทีเนี้ยมันก็เลยแรงไม่พอนี่คือเหตุผลว่าทำไมวินติดรถมันไม่ค่อยแรงก็เพราะ มัน3ตันไงโหลดสูงสุดเขาที่เราเห็นในป้าย3แต่ตัวนี้มัน 12,000 ปอนด์น้ำหนักมันอยู่ที่เท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย 5,400 ไอ้นี่5ตันครึ่งอ่ะพูดง่าย 5,440 กิโลก็เกือบ 5,500 กิโลนะครับเพราะฉะนั้นเองตัวนี้นะครับก็เลยแรงกว่านะครับ เอาออยรับโทรศัพท์ให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่ติดต่อกลับนะครับ ถามว่าตัวนี้นะครับ พร้อมลุยมากเพราะอะไรวิน 12,000 ปอนด์มาแล้วกันชนหน้าของ ARB นะครับกันชนหน้าของ ARB มาแล้วนะครับมีรอยนะมีร่องรอยนิดนึงนะครับไอ้นี่ต้องโดนของแข็งพอสมควรนะทำให้ ARB ยุบได้นะครับแบรนด์จากออสเตรเลียนะครับมีบันไดข้างบันไดข้างก็ ไซเรียวบันไดข้าง มันชุดต่อเนื่องกันนะครับก็เป็นของ ARB ทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงนะครับเดี๋ยวพี่ขอดูนิดนึงนะ รวมไปถึง snorkel ของ Safari นะครับ Safari snorkel rack หลังคานะครับ ไฟสปอตไลท์นะครับสปอตไลท์ด้านหน้านะครับเป็นของ Iron Man นะครับข้างบนนะครับเป็น Iron Man ข้างหน้าเป็นของ ARB นะครับรวมกันหลายชุดมากนะครับสำหรับรถคันนี้มีหลายแบรนด์รวมกันนะครับต้องบอกว่าดีทั้ง2ยี่ห้อนะครับทั้ง ARB และ Iron Man เพราะนี่ออกจากออสเตรเลียมาเหมือนกันนะครับแบตเตอรี่สังเกตได้ง่ายว่าถ้าเป็นหม้อน้ำถ้าเป็นเครื่องดีเซล จะเป็นแบตเตอรี่2ลูกนะครับแบตเตอรี่2ลูก นะครับคันนี้เดิมเดิมมากๆขออนุญาตปิดฝากระโปรงโช้คใช้ได้นะครับ โช้คใช้ได้นะครับคันนี้มาดูเพิ่มเติมนะอาวุธลับยังมีอีกนะคันนี้นะครับ ของตกแต่งที่เราเห็นแล้วมาดูด้านล่างโต้ง ตัวนี้ยางนะครับหุ้มด้วยยาง BF Goodrich KM2 นะคือลาย mud terrain นะพูดง่าย ลายเป็นบ้างหน่อยเมื่อกี้เราเจอลาย KO KO คือลายที่มันลายเรียบๆหน่อยนะครับแต่ตัวนี้มันจะเป็นบ้างหน่อยพร้อมที่จะลุยโคลนลุยอะไรมาก ได้มากกว่านะครับสิ่งหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยคือตัวนี้ครับ คือตัวนี้ครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ ARB BP51 นะครับ OME นะครับ ตัวนี้เป็นโช้คที่ Iron ไม่ใช่สิ ARB นะครับภูมิใจนำเสนอมากนี่เป็นโช้ค handmade นะครับประกอบมานะครับปรับ rebound ปรับ ปั๊มได้นะครับให้มัน rebound แข็ง rebound นิ่มได้นะครับโช้คให้ปรับแข็งปรับนิ่มได้นะครับเพราะในตัวนี้นี่ โช้คตัวนี้นี่ต้องบอกว่า ARB นี่เป็นตัวท็อปสุดของเขานะครับเนี่ยตรงตัวนี้นะครับปรับ rebound นะครับปรับ compress ได้นะครับเราสามารถปรับตั้งได้นะครับ และทีนี้สิ่งที่ผมพิสูจน์มาแล้วว่าโช้คตัวนี้มันดียังไงนะครับในงาน Asia Cross Country ปีที่ผ่านมานะครับที่แข่งที่พัทยาเนปิดอร์นะครับระยะทาง 2,000 กว่ากิโลนะครับโช้คตัวนี้เอาอยู่ แสดงว่าโช้คตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดาสำหรับ ARB นะครับต้องบอกว่า Land Cruiser คันสีเหลืองจากพม่าใช้โช้คตัวนี้เลยนะครับที่แข่งกันนะครับตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาทั้ง1อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าตัวนี้นี่มั่นใจได้เลยนะครับโช้คตัวนี้4ต้นนี้แสนกว่าบาทนะครับ
ใส่มาครับยังไม่ถึง 2,000 กิโล
500 โลหอดแต่ผู้นี้นะครับ
ใส่มา
ใส่มาแล้วยังไม่ถึงขับไม่น่าถึง500 กิโลนะครับอ่ะ สายเลียวด้านข้างนะครับคันนี้จะยกเยอะหน่อยนะครับน่าจะยกอยู่ประมาณ5 นิ้วนะครับ กันชนหน้ากันชนหลังนะครับ นะยังเหลือสติกเกอร์นะครับต้องขออนุญาตนะครับเจ้าของสำนักนะครับก้านกล้วยนะครับคุณออสก้านกล้วยนะครับยังติดสติกเกอร์อยู่นะครับเพราะคันนี้เป็นรถที่ผมใช้เองด้วยนะครับอุปกรณ์ข้างหลังสำหรับการลากรถยกรถก็ยังอยู่นะครับ ไอ้นี่คือ VX80 ดีเซล เขาจะมีเบาะอยู่แค่2แถวนะครับไม่มีเบาะแถวที่3นะครับสำหรับเครื่องดีเซลจะไม่มีเบาะแถวที่3นะครับจะมีเบาะอยู่แค่2แถวแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ประตูข้างหลังนะครับสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ ท่านที่สนใจที่อยากได้ VX80 นะครับถ้าเป็นดีเซลนะครับต้องขออนุญาตนะครับนี่ติดสีก็หอการค้านี่จะออกแล้วนะครับหมดฤดูกาลน้ำท่วมนะครับ เพราะหอการค้าเป็นผู้สนับสนุนในการช่วยน้ำท่วมที่ผ่านมานะฮะรวมไปถึงสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วฝั่งโน้นนะครับมีสติกเกอร์อยู่เดี๋ยวเราจะเอาออกแล้วนะครับ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลจะไม่มีกระจก ที่มันสไลด์ได้เพราะเขามีเบาะ2แถวข้างหลังก็เลยไม่มีคนนั่งก็เลยต้องมีกระจกแต่ถ้าเป็นเบนซินเนี่ยจะมีกระจกสามารถเปิดมาได้ให้สามารถเปิดให้ระบายอากาศได้เพราะมีคนนั่งแถว3ด้วยแต่ถ้าเป็นดีเซลจะไม่มีนะครับเพราะบางคนอาจจะเอาเครื่องเบนซินไปเปลี่ยนใส่เครื่องดีเซลนะครับใส่เครื่อง 1HD ใส่เครื่อง 15B เขาก็จะเอาเบนซินตัวนี้ไปแล้วก็ไปวางเครื่องดีเซลถ้าดีเซลแท้ต้องเป็นอย่างนี้เบาะมีแค่2แถวนะครับแล้วก็ดูจากเพจเขาว่ามันเป็นเครื่องดีเซลจริงหรือเปล่าคันนี้ของแต่งก็เยอะนะครับสปอตไลท์รอบคันนะครับเพราะว่าเวลาเราไปช่วยภารกิจน้ำท่วมนะครับหรือไปช่วย ผู้ประสบภัยต่างๆนะครับก็จะมีสปอตไลท์มีไฟตรงนี้นะครับเพื่อความสะดวกสบายนะครับให้เห็นตอนกลางคืนได้นะครับ นอกจากจะมีรถ ออฟโรดแล้วนะครับ VX80 นะครับวันนี้ผมตั้งชื่อให้เป็น VX80 Day นะครับยังมี VX 100นะครับที่เป็น เบนซินนะครับเครื่องยนต์ เท่าไหร่อ่ะ เครื่องยนต์ 4,000 ตัวนี้มัน 4,500 4,700 นะครับเครื่อง UZ นะครับเครื่อง 2 UZ นะครับ ก็มีซิกนัทนะครับ VX 100เครื่องยนต์ดีเซลนะครับก็เครื่องบล็อกนี้แหละนะครับ 4.2 ก็มีนะครับท่านใดสนใจรุ่นไหนนะครับ ฝากคนละไลค์คนละแชร์นะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับฝากติดตาม ช่องทางนะครับ Facebook นะครับรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับแล้วก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube นะครับตอนนี้ทีมงานเราสนุกกับการทำ YouTube นะครับ ช่องรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลเหมือนกันใช่ไหม นะครับนะน้องออยนะครับทีมงานนะครับ เป็นช่างภาพนะครับตัดต่อให้นะครับเพื่อข้อมูลนะครับในเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ข่าวสารให้พี่น้องเราทราบนะครับแล้วก็ฝากเว็บไซต์นะครับ www.mongkolcarcenter.com ภาษาอังกฤษนะครับ mongkolcarcenter.com นะครับรถทุกคันที่เข้ามาใหม่เราก็จะลงไปในสื่อตรงนี้นะครับ ส่วน เดี๋ยวนะครับรายละเอียดมีอะไรเพิ่มเติมครับ อ๋อโอเคโทษทีครับคันนี้ไม่ได้แจ้งราคานี่สำคัญมากเลยนะครับหลายท่านอยากได้แต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่คันนี้ถ้าเอาของแต่งไปอย่างนี้นะครับขายอยู่ 1,100,000 บาทครับแต่ถ้านะครับอยากให้ถูกลงมานะครับ เอาแค่โช้ค BP 50 BP 51นะครับออกแล้วใส่ชุดยก2นิ้วธรรมดาจะเอาเป็น Iron Man หรือจะเอาเป็น ARB ก็ได้นะครับ เอาแค่ชุดยกออกนะครับ แล้วก็สปอตไลท์นะครับสปอตไลท์ของ ARB แค่นั้นแหละครับผมขายอยู่ที่ 990,000 นะครับเพราะฉะนั้นเองนะถ้าใช้งานทั่วไปนะครับไม่ได้ใช้ ขนาดถึงบอกว่าต้องเอาแบบตัว top เรือเป็นขนาดรถแข่งนะครับก็เอาแค่ตัวยก2นิ้วของโฟมเซลนะครับ Iron Man หรือ ARB นี่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าท่านใดสนใจนะครับมาทดสอบขับมาลองขับได้ก่อนว่าเบนซินอัตราเร่งดีไหมคัน แก๊สดูดเป็นยังไงนะครับแก๊ส mix เป็นยังไงแก๊สหัวฉีดเป็นยังไงหรือเครื่องยนต์ดีเซลอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับมาทดลองขับทดสอบสมรรถนะนะครับซึ่งต้องบอกว่ารถทุกคันที่เตรียมมาขายให้นะครับ ไม่ต้องเผื่อค่าซ่อม ซื้อไปแล้วขับได้เลยใช้งานได้เลยรอได้เลยออกทริปได้เลยนะครับแต่รถคันนี้ต้องบอกว่า body เดิมทั้งคันอาจจะมีเก็บสีมาบ้างนะครับเป็นรถพี่ๆอยู่ในกลุ่ม 22 นนี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในกลุ่ม 22 นต้องบอกว่ารถทุกคันค่อนข้างจะเช็คมาสมบูรณ์พร้อมที่จะออกทริปเพราะพี่ๆเขาเป็นกลุ่มที่รถต้องพร้อมรถต้องสมบูรณ์งานหนักๆต้องไปได้นะครับต้องบอกว่าทั้ง3คันนะครับมีอาวุธเด็ดทั้ง3คันคือมี diff lock หน้าหลังมี winch ไฟฟ้าสามารถออกทริปได้เลยนะครับมีแต่ยกเต็นท์ใส่หลังคาแล้วก็สามารถออกทริปใส่ของไปบริจาคของในถิ่นทุรกันดารสบายมากนะครับวันนี้นะครับ80นะครับ VX 80 ท่านใดสนใจ3คันนะครับมีราคาตั้งแต่ 559,000 599,000 บาทและก็ดีเซลนะครับ 990,000 นะครับถ้าไม่เอา BP51 ถ้าเอา BP51 ขายอยู่ที่ 110,000 บาทนะครับ ครับ1,100,000 1,100,000อ๋อไม่มี 10,000 นะ1,100,000 บาทนะครับขออภัยด้วยนะครับต้องฝากนะครับฝาก ฝากแชร์นะครับ Facebook รถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับฝากติดตามฝากไลค์ฝาก subscribe YouTube นะฮะรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วก็ www.mongkolcarcenter.com ภาษาอังกฤษนะครับเข้าไปเลือกชมรถได้ว่ามีตัวไหนเข้ามาใหม่นะครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่ร่วมติดตามนะครับดีทุกคันครับอาจารย์ไพบูลย์ confirm นะครับเพราะว่ารถกลุ่มนี้นะครับอาจารย์ไพบูลย์ผ่านการตรวจสอบนะครับคัดสรรคุณภาพเช็คให้สมบูรณ์ก่อนจะเอามาตั้งขายนะครับต้องบอกว่านะครับ พร้อมใช้แน่นอนนะครับสบายใจได้นะครับซื้อรถที่นี่ไม่ต้องเผื่อค่าซ่อมเพราะอะไรไม่ดีเราจะการเช็คเปลี่ยนให้ท่านหมดแล้วนะครับวันนี้นะครับผมเองนะครับมงคลนะครับจุลทัศน์นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ต้องขอลานะครับแฟนเพจและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ